กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาหาคุณยายจ่อยฮอดบ้านค่ะท่านผู้ชม นุชน้อยได้ยินข่าวมาว่าคุณยายจ่อยนี่ฝันค่ะเมื่อคืนนี่ฝันค่อนสิแจ้งค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณยายจ่อยนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใด คุณยายจ่อยสิมีแนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ คุณยายจ่อยเพิ่นก็นั่งท่าเราอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายจ่อยพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณยายจ่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อ
ค่ะท่าน
โอ้
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายจ่อยเนาะค่ะได้ยินข่าวมาว่าคุณยายจ่อยนี่ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม ฝันดีบักคักค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้เดินทางนี่มาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายจ่อยนี่ฝากท่านผู้ชมค่ะ คุณยายฝันจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี่คุณยายฝันว่า เอื้อยสองคน เอื้อยเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ ไปไปขุดมันเขาว่าซั่นที่แรกเขาไถมันไถมันคือเป็นน้ำสาง มันเป็นน้ำสางจังไดจะไปไถมันเป็นน้ำสาง เล่าไปเอาของเขา ว่าไปถามเอื้อยว่าได้หลายบ่เอื้อยเอื้อยว่าบ่ได้หลายดอกว่าซั่นก็ได้หลายอยู่คือบ่หลายมาเบิ่งพุ่นล่ะ ห่วยก็เลยไปเห็นหัวมันยายก็เลยลงไปในในในหลุมน่ะ ก็ไปเอาก้นมันยื่นมาให้เอื้อยมันก็มีแต่หัวโคลอไคแลนะ
มัน
ค่ะ
มัน
มันหยังคุณยาย
มันถลางมันถลางหยังจังหัวสั่นแท้ยายนั่นว่า
ค่ะ
สลาง มันสำปะหลัง
แม่น
มัน
อืม ค่ะ
มันหัวบ่ยาวดอกซ้ำนี่ล่ะคอลอแคแลอ้าวเอาว่าซั่น เฮ้ยบัดขึ้นมาบัดนี้มาเถียงกับเจ้าของเขา เขามาหายเอาตัว
ค่ะ
ไปลักมันเขาว่าซั่น
อืม
เถียงกันว่าซั่นเป็นวักเป็นเวร
ค่ะ
ก็มีผู้หนึ่งก็อุ้มลูกไว้อยู่ดอก
ค่ะ
เพิ่นอุ้มลูกไว้อยู่
ลูกน้อยบ่คะคุณยาย
ลูกน้อย ลูกก็ใหญ่ก็บ่น้อยปานใดดอกเพราะเด็กน้อยจุจะนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ก็ยืนเถียงกันแล้วก็ยืนฟังอยู่ บัดนี้ห่วยใจหายแห้งแล้วเมื่อคืนสูนอย่างคักอีหลีจนหูเมีย ยายก็ฝัน
ค่ะ
แบบที่ว่าที่ว่าอั่นฉันว่ายาวมันก็ยาวอยู่ยายสิเอา แบบจ้อๆจังซี้อะเนาะ
ค่ะ
บ่ต้องว่ายาวดอกยาวหลายมันก็ยาวจังซี้นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยายก็ตี ไปตามภาษายายล่ะว่ายายมักแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จักเพิ่นสิมักนำหรือบ่ยายก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ
ยายมักศูนย์มื้อนี้งวดนี้ยายฟันศูนย์เด้อ
ค่ะ มักศูนย์
มักศูนย์แรง
ค่ะ
มักศูนย์กับแปดแต่มักศูนย์แรง
มักแห้งกว่าแปด
มักแรงกว่าแปดฟันศูนย์
ค่ะ ฟันศูนย์เนาะ
ศูนย์
ศูนย์กับแปดบ่คะคุณยาย
รูดไป แม่น
เพราะว่าศูนย์เนาะ
แม่น มันก็สิมีศูนย์แปดกับศูนย์สี่น่ะยายให้ไปเนาะ
ค่ะ
กับอันมีผู้ชายเพิ่นอุ้มเด็กน้อยน่ะจังว่าว่าผู้ชายว่ายายตีเป็นห้า
อืม
ก็ยายสิเอาศูนย์สี่เอาศูนย์สี่ใส่นำว่ายายเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ลงไปในสร้างไปคนมันนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมเถียงกับเจ้าของเขา
แปดนี่มาแต่ไสคะคุณยาย
แปดนี่มันมักแม่น่ะ
ความชอบส่วนตัวเนาะ
แม่นจักเพิ่นสิมักนำมือบ่ก็บ่ฮู้เนาะ
งวดนี้ ค่ะ
ค่ะ
จะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง
อืม
แปดนี่คุณแม่เพิ่นมักเป็นการส่วนตัวค่ะท่านผู้ชม
มัก มักส่วนตัว
ก็เลยมาให้มาเสริมเข้าในศูนย์เนาะ
แม่นแม่นแม่นแล้วก็ได้ศูนย์คือศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์สี่ว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ยายก็เลยเอาศูนย์สี่ใส่ครับว่าเห็นผู้ชายอุ้มเด็กน้อย
รถหยังไถคุณยาย
รถไถนี่แหละล่ะ
รถไถส้มเรานี่บ่
แม่น
ไถเป็นวงกลมเป็น
ไถเป็นวงกลมจังไดจังไถมันเป็นจังซั่นก็เลยว่า
แปลกอยู่
บัดนี้ก็
ยายลงไปล่ะ
วงกลมนี่ก็หลุบลงไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่คะ เป็นคือน้ำสร้างนี่
แม่นเป็นคือน้ำสาง
อ๋อ
ยายก็ลงไปเฉยได้ย่างขึ้นมาเฉยอันสั้นๆก็ได้
แต่ว่าหั้นเป็นมันของคนอื่นบ่
แม่นเป็นมันผู้อื่นเขาก็มาด่าตัว
อ๋อค่ะ
เขาหายาย
ค่ะ
ยายไปลักเขาว่ายายไปลักข้อยบ่ได้ลักข้อยบ่เอาขี้เก่าว่าซั่น
อืม
จึงยายว่าตัวนี้ยายคิดว่าอย่ามันเป็นตัวเก่าเจ้าของมันเคยมักแปดนะมันก็มักแปดไปแล้วยายอยากนำตัวเก่านำแน่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มักแปดเป็นส่วนตัวเนาะ
แม่น
บัดนี้ในความฝันนั้น คุณยายนี่ไปกันจักคน
มีเอื้อยไปก่อนสองคนก็มีผู้ชายอุ้มเด็กน้อยเทิงๆผู้หนึ่งมีผู้ชายยืนอยู่พักเทิงเทิงหนึ่งเทิงเอื้อยพวกเอื้อยมันลงนะ
ค่ะ
เขาไปยืนเบิ่งไปเอามัน
ค่ะ
เด็กน้อยก็ประมาณย่างตุจะนี่ล่ะ
บัดนี้ผู้เจ้าของมันนั่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
ธรรมดา
ธรรมดาตัว
แต่ว่าลงไปเอาก็บ่คิดว่าเขาสิมาด่า
ไปเอา บ่ก็ว่าไปเก็บไปเอามันเหี้ย
อืม
ไปเอามันเหี้ย มันที่เขาเก็บผลผลิตไปแล้ว
แม่น มันลงไปขึ้นน้ำสางเป็นลงลงจังซี่นางสั้นจังซี่จะได้อย่างย่างลงไปเฉย
อืม
คือพักเนี่ย
ยืนยืนเดขึ้นมาให้
แม่ก็ยื่นขึ้นมาให้เอื้อยก็ขึ้นมา
คุณยายลงไปในสางจักคนคะ
บังเอิญ
ไปผู้เดียว
ลงผู้เดียว
ยายลงตอนนั้นเอื้อยเพิ่นไปขึ้นเพิ่นขึ้นมาแล้ว
อ๋อ เปลี่ยนกันขึ้นกันลงเนาะ
ยายย่างไปนำกดยายไปเห็นหัวมันก็เลยลงไปเอามาให้เอื้อย
อ๋อ ค่ะ
ก็เอาเสียมจกเข้าไปก็มันหัวซ้ำนี่คอรอแค่แล้วว่าซั่น
ได้หลายบ่คะคุณยาย
ก็ได้หลาย
ก็ได้หลาย
ได้หลายอยู่
เจ้าของเขามาให้นั่นได้บ่มัน
ได้
อ๋อยังได้เอามา
เอาของเขาเฉยเอาเฉย
ค่ะ
เขาหายยังเอาของเขาอยู่เถียงกันจนเอาหูเมีย
อืม ค่ะ
ยายก็จนเมียโอ้ยหูเมื่อก็มายายเขียนไว้เลย
ขนาด
ค่ะ เทิงเอาเทิงเถียง
แม่นเทิงเอาเทิงเถียง
คะแนนเขาหายยังได้มาอยู่เนาะ
บาดนี้ไทก็เป็นวงกลมเลยมักศูนย์
เอา แม่
อืม
มันวงกลมเอ้าคือไถให้มันจั่งซี้มันก็ว่าเขาเอาไปแล้วก็รถจมที่ละไถมันก็แล่นขึ้นมามันก็ไกล
อืม
คุณยายจ่อยนี่สินี่ศูนย์แห้งกว่าหมู่
เน้นศูนย์
ค่ะ
เล่นศูนย์งวดนี้
ค่ะ
ไผวางได้ก็สร้าง
ค่ะ
หนึ่งห้านี่คุณยายเน้นเน้นล่างแม่นบ่คะ
เน้นล่าง
อ๋อค่ะ
หนึ่งห้ากับเจ็ดห้าเด้อนาง
หนึ่งห้ากับเจ็ดห้าเน้นล่าง
แม่น
ค่ะ
เน้นล่างเอา
เจ็ดห้า
ค่ะมัน
เจ็ดห้านี่แปลจากตัวใดคุณแม่ เจ็ดห้า
ยายก็สิแปลออกจากเลขหนึ่งนี่แหล้ว
โอ
อื้ ม
แปลออกจากตัวหนึ่งนี่ติ
หนึ่งกับเจ็ดตัว
หนึ่งกับเจ็ด
แม่นแม่น
เดียวกัน โอ้ ค่ะท่านผู้ชม
กันไว้เนาะค่ะคุณยายเนาะ
กันเอาเป็นตัว
ค่ะ
ค่ะ
กันเอาซะงวดนี้ยายบ่ให้ไปหลายตัวดอก
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดห้าเลขล่าง
แม่นคันเพิ่นสิรูดรูดรูดแต่ศูนย์หนึ่งพี้ล่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮอดพู้นล่ะออดหลอดบักเก๊กคักเลยล่ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มึงละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ยายว่า
ศูนย์
แน่นอน
ศูนย์มาแน่นอน
ศูนย์แรงแน่นอนมันบ่คืองวดว่างหันปานใดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่างหันมันเป็นฝันก็ก็ว่าฝันอยู่มันเป็นจั่งใดดอกลูกแม่ก็คิดนำก้นอยู่เดะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้นี่โอ๊ยจนเจ้าของเมื่อย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เถียงกันจนว่าเมื่อย
รอบนี้มั่นใจแรงเนาะค่ะ
มั่นใจมั่นใจศูนย์แรง
ค่ะ
ฟันศูนย์ล่ะจักสิมาบนมาล่างแต่ยาย
แต่กับฟันศูนย์เนาะ
ฟันบน แม่นฟันศูนย์ศูนย์หยัง
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะ
หนึ่งกับแปลมาจากเจ็ด
เลขหนึ่ง
แม่นหนึ่งยายแปลออกจากเจ็ด
อืม ไม่
ค่ะ
เบิ่งเจ็ดแปลออกจากหนึ่ง
ได้แปล ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดนี่แปล
ยายบ่เอาไปไกล
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายจ่อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายจ่อยหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขความฝันของกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดี
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจ้าอยู่ดี
ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
มีแรงเด้
ะขอบคุณค่
ค่ะ
อสาธุ
ผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายจ่อยเนาะค่ะคุณยายจ่อยนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปเก็บมันกับเอื้อยค่ะได้ไปลักมันเก็บมันเหี้ยเก็บมันย่อยค่ะท่านผู้ชมมันที่เขาเก็บผลผลิตแล้วเขาเก็บบ่เบิดเนาะค่ะส่วนมากชาวบ้านก็สิไปเก็บมาเฮ็ดมันย่อยค่ะท่านผู้ชมคุณยายจ่อยนี่เพิ่นก็ว่าไปกับเอื้อยค่ะกับเอื้อยสองคนแล้วก็มีผู้ชายค่ะรถไถนั่นก็ไปไถค่ะไถมันให้คุณยายจ่อยเก็บค่ะท่านผู้ชมไถเป็นวงกลมค่ะลึกลงไปค่ะคือน้ำสางนี่ค่ะท่านผู้ชมคุณยายจ่อยเพิ่นก็ไปเก็บมันแล้วก็ยื่นขึ้นมาให้เอื้อยค่ะยื่นขึ้นมาให้เอื้อยมันนี่ก็ได้หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมก็ได้เอามานำค่ะท่านผู้ชมบ้านนี้เจ้าของเจ้าของมันนี่เพิ่นมาพ้อค่ะเพิ่นก็มาผิดกันกับคุณยายค่ะมาเถียงกันกับคุณยายคุณยายนี่ก็สูนหลายค่ะท่านผู้ชมคุณยายเพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขมา
ะ
เพิ่นว่าฟันศูนย์กับแปดค่ะท่านผู้ชมกะศูนย์แปดศูนย์สี่ล่างคุณยายเพิ่นก็ให้มาค่ะหนึ่งห้ากับเจ็ดห้าค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคุณยายจ่อยเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับความฝันของคุณยายจ่อยกันทุกคนเนาะค่ะสุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ติดตามแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเนาะค่ะสวัสดีค่ะ